Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิม เจษฎาเรืองฤทธิ์สุนทร สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ตอนเช้านะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากเรื่อง 1 คำเพื่อการประสบความสำเร็จ ถ้ามีคนถามคุณว่าอะไรสำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จ คุณจะตอบว่าอะไรครับ สติปัญญา ความขยัน ความสามารถ ทัศนคติ ถ้าคุณเลือกได้เพียงแค่คำเดียว คุณจะเลือกว่าอะไรครับ ถ้าสำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกคำว่า ทัศนคติ มีนิทานเรื่องหนึ่ง ในป่าแห่งหนึ่ง มีหมาป่าสีขาว กับหมาป่าสีดำกำลังสู้กันอยู่ คุณว่าหมาป่าสีขาว หรือหมาป่าสีดำ ตัวไหนจะชนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือตัวที่เราให้อาหารมันนั่นเอง พลังของพวกมันคืออาหารที่คุณได้ให้ในแต่ละวันนั่นเองครับ ทุกๆวันเวลาคุณเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน เหตุการณ์เหล่านั้นนั่นแหละครับ คือพลังงานของพวกมัน ในโลกนี้มีแสงและก็มีเงา เราว่าจริงไหมครับ ในโลกนี้มีหยินก็มีหยาง ในโลกนี้มีความดีและก็มีความชั่ว ในตัวเราเองก็มีทั้งพลังงานด้านบวกและพลังงานด้านลบ คนเรามีพลังงานทั้งสองแบบอยู่ในตัวเองครับ ซึ่งในแต่ละวันพลังงานเหล่านั้นจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกาย แต่ด้วยความที่เป็นพลังงานขั้วตรงข้ามกันนั่นเอง มันก็ต่อสู้กันเองในตัวเราในทุกๆวันในระหว่างวันของเรา ซึ่งก็เหมือนกับหมาป่าที่ผมเล่าไปไงครับ ถ้าเราตื่นเช้ามาเราเจอรถติด เจอคนแซงคิว เจอคนขับรถปาดหน้า เจ้านายเรียกไปว่าแต่เช้าเลย นั่นก็คงเป็นอาหารอันแสนอร่อยของหมาป่าสีดำจริงไหมครับ แต่ถ้าคุณตื่นเช้ามาเจอคนยิ้มให้กัน มีคนชื่นชมคุณ เจ้านายเรียกไปชม ได้กินอาหารอร่อยอร่อยมีความสุข นั่นก็คืออาหารอันแสนอร่อยของหมาป่าสีขาว อะไรล่ะครับ ทำให้ทีมฟุตบอลที่กำลังแพ้โดนนำตั้งแต่ครึ่งแรก กลับมาพลิกชนะในครึ่งเวลาหลัง อะไรล่ะครับ ทำให้คนที่เป็นโรคร้าย มีชีวิตอยู่ต่อได้อีกหลายเดือนหรือเป็นหลายๆปี อะไรล่ะครับ ที่ทำให้คนบางคนกล้าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อทำสิ่งที่เหนือกว่าที่เคยทำ สำหรับ ผมแล้วมันคือการให้พลัง อาหารของหมาป่าสีขาว การคิดบวกเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับหมาป่าตัวนี้ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดี แต่ถ้ามีความคิดด้านดี มันก็จะทำให้พลังงานด้านลบเบาบางลง หรือกลายเป็นด้านบวกได้ คนที่คิดบวกจะสร้างพลังงานด้านบวกอย่างสม่ำเสมอออกมา และมันจะยิ่งทำให้หมาป่าสีขาวแข็งแรงขึ้น แน่นอนครับว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าในแต่ละวันคุณจะไปเจอเรื่องราวแบบไหน ดีหรือไม่ดี แต่มีเรื่องหนึ่งที่คุณควรรู้ไว้อย่างหนึ่งครับ พลังงานด้านลบนั้นมีพลังงานมากกว่าด้านบวกครับ สังเกตไหมครับ ว่าบางครั้งบางวันคุณอาจจะเจอเรื่องดีๆมาทั้งวันเลย แต่ในช่วงเวลาก่อนกลับบ้าน ดันโดนเจ้านาย ไปด่าจัดเต็ม ซึ่งนั่นก็ทำให้ส่งผลให้คุณรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ใช่วันที่ดีเลยจริงไหมฮะ เพราะแบบนี้เราจึงควรระวังในการให้อาหารหมาป่าสีดำให้ดีครับ แล้ววันใดล่ะที่หมาป่าตัวใดตัวหนึ่งจะชนะได้อย่างเด็ดขาด แน่นอนครับ ผมคงให้คำตอบนี้ไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้หมาป่าตัวใดตัวหนึ่งชนะติดๆกันมากขึ้นในแต่ละวัน วันที่หมาป่าตัวนั้นจะชนะตลอดไป ก็คงจะยิ่งเข้าใกล้มากขึ้นทุกทีทุกทีครับ พลังงานด้านบวกและพลังงานด้านลบนั้นเป็นพลังงานที่สะสมได้ครับ มันจะคงอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละไม่ไปไหน เหมือนกับคุณหยอดกระปุก คุณคิดว่าถ้าคุณหยอดเหรียญ10ลงไปในกระปุกทุกๆวัน ตอนแคะกระปุกออกมา มันจะกลายเป็นเหรียญ1บาทไหมครับ ไม่แน่นอนครับ มันก็ต้องเป็นเหรียญ10 เพราะเราหยอดเหรียญ10ลงไปจริงไหมฮะ หลักการมันก็เป็นแบบเดียวกันครับ ยิ่งคุณใส่พลังงานด้านไหนไปให้กับตัวเองมาก ยิ่งคุณใส่พลังงานด้านบวกไปให้กับตัวเอง มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นแหละครับ ผมอยากให้ทุกคนจงเติมพลังงานให้แก่หมาป่าสีขาว ยิ่งเติมมาก คนที่ได้ก็เป็นตัวคุณเอง ยิ่งเราคิดบวกมาก ยิ่งเราสะสมพลังงานเชิงบวกให้กับตัวเราเอง คนที่ได้ก็คือตัวเราเอง ทุกๆอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อใครครับ แต่เพื่อตัวคุณเอง ความคิดดีๆสร้างได้ครับ แต่ต้องสร้างอย่างสม่ำเสมอ และทุกๆวัน ขอให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ